สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนำสาระดีๆเกี่ยวกับ งานประปานะครับสำหรับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานประปานะครับหรืองานซ่อมบำรุงงานระบบผลิตต่างๆของ งานที่เกี่ยวกับการประปานะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็นำเพื่อนๆมาครับมาพบกับอุปกรณ์ ที่อยู่ตรงหน้านี้เลยครับ เพื่อนๆอาจจะยัง ไม่เคยเห็นนะครับว่าอุปกรณ์ที่อยู่ตรงหน้านี้ เป็นอะไรนะครับก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดนะครับก็กดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับก็จะมีปุ่มกดติดตามให้เพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็เมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆรับชม ก่อนใครเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนำมาให้เพื่อนชมนะครับก็วางอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับ อันนี้นะครับ เพื่อนๆบางคนก็ยังไม่เคยเห็นแน่นะครับว่ามันคืออุปกรณ์ประปาอะไรนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะเฉลยนะครับก็อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับเรียกว่าสะดืออ่างนะครับ สะดืออ่างนี้นะครับมีไว้ติดตั้งสำหรับอ่างล้างหน้านะครับเพื่อนๆคงเคยเห็นแล้วนะครับอ่างล้างหน้าที่เราใช้ตาม ห้องน้ำทั่วๆไปนะครับก็จะมีเจ้าตัวนี้นะครับที่เป็นคอยรับน้ำเวลาที่เราเปิดน้ำนะครับไหลลงมาในอ่างนะครับตัวนี้ก็จะรับน้ำแล้วก็จะทิ้งออกทางด้านนี้นะครับ ก็จะอยู่ทางก้นของอ่างล้างหน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนำมาให้เพื่อนชมนะครับเป็นยี่ห้อ DMG ครับ ก็ บรรจุมาในแพ็กเกจที่เป็นพลาสติกใสแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็เป็นแผ่นกระดาษสไลด์นะครับ อันนี้เขารับประกันเลยนะครับ5 year warranty นะครับแต่ว่าก็ไม่รู้จะ ถ้าเกิดชำรุดก็จะไปเอาประกันจากใครได้นะครับนอกจาก เราติดตั้งใหม่ๆแล้วก็มีปัญหานะครับก็สามารถไปเปลี่ยนได้ที่ร้านค้านะครับ ก็จะมีเป็นเจ้า QR code นะครับแล้วก็ LINE Facebook นะครับก็จะมี แพ็กเกจบรรจุมาในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะบอกว่าเป็นยี่ห้อ DMG นะครับแล้วก็วิธีการติดตั้งต่างๆก็จะบอกรายละเอียดมาเลยนะครับ นี่ครับประเภทสินค้าสะดืออ่าง i4 ทองเหลืองนะครับสะดืออ่างตัวนี้นะครับจะมีหลายราคานะครับก็สะดืออ่างตัวนี้นะครับวัสดุนะครับจะทำมาจากทองเหลืองนะครับแล้วก็จะชุบมาแต่ว่าจะมีที่ราคาถูกกว่านี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของสแตนเลสนะครับที่ค่อนข้างจะบางนะครับก็จะถูกกว่านี้ อันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะ ก็ได้มาในราคานี้เลยนะครับ ที่เห็นนี้นะครับ190 บาทนะครับซื้อจากร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะแกะให้ดูข้างในนะครับว่ามันประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับได้สไลด์กระดาษตัวนี้นะครับออกจากกล่องแล้วนะครับก็เพื่อนๆก็จะพบตัวนี้เลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะ ชุบนะครับมามันวาวเลยนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆคงนึกออกนะครับที่ก้นอ่างล้างหน้านะครับก็จะมีตัวนี้อุดอยู่นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาครับ ฝาตัวนี้นะครับก็จะมีลูกยางรองอยู่นะครับก็ จะไว้ใช้สำหรับ กักน้ำตรงนี้นะครับเวลาที่เราเปิดน้ำต้องการให้เต็มอ่างนะครับเราก็กดลูกยางตัวนี้ลงไปนะครับน้ำก็จะเต็มอยู่ในอ่างนะครับแล้วเวลาเราปล่อยนะครับเราก็ดึงลูกยางตัวนี้ออก นะครับแต่ส่วนมากนะครับตัวนี้เวลาการติดตั้งจริงๆแล้วเขาก็จะเอาออกนะครับเพราะมันไม่ค่อยสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับเวลาเราจะเปิดน้ำทิ้งจริงมันก็คอยจะลงไปขัดอยู่นะครับก็ทำให้น้ำไม่ไหลนะครับส่วนมาก หลังจากการติดตั้งแล้วนะครับตัวนี้เขาก็จะถอดออกเลยนะครับแล้วก็ ส่วนประกอบอื่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับ นี่นะครับเป็นเกลียวนะครับ เกลียวตัวนี้นะครับเป็นขนาด1 นิ้ว 2 หุนนะครับอุปกรณ์ประปาในห้องน้ำนะครับส่วนมากนะครับพวกวัสดุ สุขภัณฑ์ต่างๆนะครับก็จะเป็นลักษณะ เกลียวท่อนะครับขนาด1 นิ้ว 2 หุนนะครับส่วนมากที่ช่างประปาเจอนะครับตัวนี้ก็เป็นเกลียวทองเหลืองเลยนะครับ แล้วก็ อีกชิ้นหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเหมือนเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ นี่นะครับ1แผ่นนะครับแล้วก็จะมี ลูกยางมาให้2วงนะครับ อยู่ด้านในเลย อันนี้เป็นวงแรกนะครับ ก็จะเป็นลูกยางแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกยางให้อีก1ลูกนะครับ นี่นะครับเป็นลูกยางลักษณะเป็นเบ้าแบบนี้นะครับลูกยางตัวนี้นะครับจะต้องเวลาติดตั้งแล้วจะต้องอยู่ด้านบนนะครับส่วนลูกยางตัวนี้นะครับจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่นะครับส่วนประกอบทั้งหมดก็ สำหรับเจ้าสะดืออ่างนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะทำการติดตั้งให้เพื่อนๆชมนะครับว่าเจ้าสะดืออ่างมีการติดตั้งแบบใดนะครับเดี๋ยว เพื่อนๆไปชมกันได้เลยครับ เอาละครับเพื่อนๆก่อนอื่นนะครับที่เราจะทำการติดตั้งนะครับเจ้าสะดืออ่างนะครับแทนเจ้าสะดืออ่างตัวเดิมนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นภาพจริงก็คงรู้แล้วนะครับว่ามันคืออุปกรณ์ตรงไหนนะครับก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ก่อนที่เราจะติดตั้งตัวใหม่เข้าไปนะครับปัญหาที่เราพบเจอนะครับสะดืออ่างนะครับก็ นี่นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีลักษณะเวลาเราเปิดนะครับจะมีน้ำรั่วลงตรงบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับน้ำจะรั่วซึมนะครับเวลาใช้ไปนานๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัวท่อระบายนี้ก็หลุดไปแล้วครับมันเป็นท่ออ่อนนะครับโค้งแล้วก็เข้าตัวนี้นะครับ แต่เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะทำการดัดแปลงนะครับก็คือจะใส่เจ้าสะดืออ่างไปใหม่นะครับแล้วก็จะทำการ ต่อท่อน้ำทิ้งลงไปเลยนะครับเข้าไปในบริเวณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการรื้อกันก่อนครับ เอาละครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ในการถอดสะดืออ่างนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับคลายเจ้าตัวเกลียวนี้ออกก่อนเลยนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็คลายไว้แล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะถอดเจ้าตัวกระป๋องตัวนี้ออกได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็จะไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็วิธีต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีเกลียวตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆคลายเกลียวตัวนี้ออกเลยนะครับ มันก็จะออกรูดออกมาตามนี้เลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะถอดก่อนนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ได้ทำการถอดออกแล้วนะครับ ก็เป็นเกลียวตัวนี้นะครับ นี่นะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็เวลาเราถอดนะครับ มันจะถอดยากนิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับนี่ครับ มันจะมีรูอยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนๆใช้ไขควงหรือว่าอะไรนะครับแหย่ขัดไว้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆหมุนเกลียวนี้ออกนะครับ ก็จะสามารถหมุนออกได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ทำการปลดออกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ถอดเจ้าตัวลูกยางออกมานะครับ เมื่อกี้มันอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ พอเรางัดถอดลูกยางออกมาได้นะครับ ไอ้เจ้าตัวสะดืออ่างนี้นะครับ ก็จะสามารถเอาออกได้เลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับหลุดมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะสะดืออ่างเหมือนที่เราซื้อมาเลยนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะโบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะครับ แล้วก็จะติดตั้งเจ้าตัวใหม่ลงไปนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะทำการติดตั้งสะดืออ่างนะครับ ที่เราบอกไปแล้วนะครับ ว่าเจ้าตัวฝาอุดนี้นะครับ เวลาเราติดตั้งไปนะครับ มันก็จะทำการอุดน้ำแบบนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ เวลาเราใช้มันก็ลำบากครับพอเปิดมันจะเปิดได้แค่นี้เองครับ แล้วมันก็ค่อยจะลงไปอุดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ วิธีการถอดก็ง่ายมากครับ เจ้าหัวหมุดตัวนี้นะครับ มันสามารถหมุนออกได้นะครับ เพื่อนๆหมุนออกเลยนะครับ นี่นะครับ หลุดไปแล้วนะครับหัวหมุดตัวนี้ก็จะเป็นแกนทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาออกได้เลยนะครับ นี่ครับหลุดมาแล้วครับ นี่นะครับเพื่อนๆตัวฝานี่ก็หลุดออกแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าแกนตัวนี้นะครับ ที่สอดอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะหลุดออก นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมุดนะครับ หมุดหัวที่เราถอดออกนะครับ ชุดนี้เราก็จะไม่ใช้ครับ หรือว่า ถ้าเพื่อนๆจะติดตั้งก็ได้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตัวนี้เพียวๆแล้วนะครับ เหมือนตอนที่เราถอดเมื่อสักครู่นี้นะครับ สังเกตดีนะครับ ตัวนี้จะหนามากเลยนะครับ เพราะว่าทำมาจากทองเหลืองนะครับ แล้วก็ชุบซิงค์นะครับ ครับขั้นตอนวิธีการติดตั้งนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ นี่นะครับนำลูกยางตัวนี้นะครับ วางไปก่อนนะครับ แล้วก็นำเจ้าตัวนี้นะครับ ใส่ลงไป นี่นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ลูกยางก่อนนะครับ แล้วก็ใส่เจ้า สะดืออ่างลงไปนะครับแล้วเรามาดูใต้ล่างกันเลยครับ นี่นะครับ ก็จะโผล่มาในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับใส่ลูกยางเข้าไปก่อนเลยนะครับเอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่เราใส่ลูกยางตัวนี้ไปแล้วนะครับก็ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆตามด้วยตัวนี้เลยนะครับเป็นแผ่นสแตนเลสนี่นะครับ เราได้มานะครับเราก็ เจ้าฝาทองเหลืองนี่นะครับเวลาใส่นะครับก็ให้เพื่อนๆใส่พร้อมๆกันนะครับอันนี้จะใส่ยากนิดนึง เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะเอาแผ่นสแตนเลสนี้ใส่ก่อนนะครับแล้วก็จะเอาทองเหลืองใส่นะครับก็ใส่เจ้าแผ่นสแตนเลสลงไปก่อนนะครับแล้วก็เจ้าฝาทองเหลืองใส่นะครับแล้วก็ขันเกลียวเข้าไปได้เลยนะครับ
นี่นะครับ
นี่นะครับก็ขันเข้าไปให้แน่นนะครับแล้วก็ วิธีการนะครับถ้าจะให้มันแน่นนะครับก็ให้อย่างตอนเราถอดนะครับก็ให้เพื่อนๆนะ เอาไขควงนะครับ แหย่ขัดตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็อย่าให้มันหมุนตามนะครับแล้วเพื่อนๆก็ไขตัวนี้ให้แน่นครับ ลูกยางทางด้านบนด้านล่างนะครับมันก็จะบีบกันนะครับแล้วก็น้ำก็จะไม่รั่วซึมลงมาเลยนะครับ โอเคครับเป็นไงนะครับเพื่อนๆสำหรับขั้นตอนวิธีการติดตั้งเจ้าสะดืออ่างนะครับก็ไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะทำการต่อท่อนะครับน้ำทิ้งให้เพื่อนๆชมนะครับว่า ต่อท่อจากเจ้าสะดืออ่างลงไปท่อน้ำทิ้งนี่นะครับ มีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะครับก็ให้เพื่อนๆชมได้ใน EP หน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไว้ด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการติดตั้งสะดืออ่างนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับสวยงาม แล้วก็น้ำก็จะไม่รั่วแล้วนะครับบริเวณใต้นี้ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งไว้นะครับหรือว่ากดติดตามมุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับก็จะเด้งมาให้เพื่อนๆชมครับสำหรับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ